เจอต่อนะครับผมช่างเมธนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า สิบ เหตุผลทำไมเราต้องซื้อโครงการ Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์ครับ ข้อแรกเลยนะครับ โครงการนี้นะครับติดถนนใหญ่ชัยพฤกษ์นะครับ เดินทางเข้าออกสะดวกเลยนะครับ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสีชมพูด้วยนะครับ และที่สำคัญนะมีทางด่วนศรีรัชนะครับ สามารถวิ่งเข้าเมืองได้สะดวกเลยนะครับ แล้วก็สำหรับโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็มีแต่โรงเรียนนานาชาตินะครับ อย่างเช่นโรงเรียนอ่า เอส ไอ เอส บี นะครับ โรงเรียนนานาชาติเดลล่า แล้วก็โรงเรียนนานาชาติแฮโร่นะครับ ข้อสองเลยนะครับ โครงการนี้นะครับ มีขนาด สี่สิบ ไร่นะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วคลับเฮาส์นะครับ มีขนาด หนึ่ง ไร่เต็มๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ โครงการนี้มีแค่ หกสิบสี่ ยูนิตนะครับ แล้วมีแบบบ้านทั้งหมด สี่ type นะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับว่า สี่ type เนี่ยมีอะไรบ้าง แบบบ้านแรกนะครับที่เล็กที่สุดนะครับ ชื่อว่าวาสโกนะครับ พื้นที่ขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ หนึ่ง ห้องแม่บ้านนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถได้ สาม คันนะครับ ส่วนแบบบ้านที่สองนะครับ ชื่อว่าวาเลนซิโนนะครับ มีพื้นที่ขนาด ห้าร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะครับ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ แล้วก็มี หนึ่ง ห้อง maid นะครับ แล้วก็จอดรถได้ประมาณ สี่ คันนะครับ แบบบ้านที่สามนะครับ เป็นแบบบ้านที่เราไปรีวิวนะครับ ชื่อว่าคาตาลันนะครับ มีขนาด หกร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ มี ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็มี สอง ห้องแม่บ้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่จอดรถได้ ห้า คันเลยนะครับ แบบบ้านสุดท้ายนะครับ เป็นแบบบ้านที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ชื่อว่าคาสเทลลาโนนะครับ มีขนาดพื้นที่ใช้สอย แปดร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตรเลยครับ ก็คือเกือบเกือบพันตารางเมตรเลยครับ มี ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็มี สอง ห้องแม่บ้านนะครับ มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ แล้วก็จอดรถได้ ห้า คันเลยครับ แบบบ้านนี้แบบบ้านที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ข้อสามนะครับ โครงการ Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์นี้นะครับ มีคลับเฮาส์ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ขนาด หนึ่ง ไร่เลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ได้แรงบันดาลใจจาก Palacio de Cibeles นะครับ ที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนั่นเองนะครับ แล้วที่นั่นนะครับ ผมได้บินไปที่สเปนนะครับ แล้วไปดูของจริงมาเลยนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ
เจอตอนนะครับวันนี้ช่างเมธนะครับเราอยู่ที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับข้างหลังผมนะครับเป็นวังนะครับ Palacio de Cibeles นะครับอันนี้นะครับตึกนี้นะครับเป็น inspiration ของโครงการโครงการหนึ่งเลยนะครับนั่นคือโครงการของ SC Asset นะครับโครงการนี้นะครับชื่อว่าโครงการ Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์นะครับข้างหลังนะครับเป็นวังแห่งการสื่อสารครับเป็นวังไปรษณีย์เลยนะครับนี่ครับสวยแค่ไหนครับเราพาไปดูกันเลยครับ
ข้างในคลับเฮาส์นะครับก็จะมี grand lobby เรานะครับที่มันสูงโปร่งได้เลยครับสามารถจัดงานปาร์ตี้ elite elite ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโซนพักผ่อนขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับ co-working space นะครับมุมสันทนาการสำหรับเด็กหรือเป็น kids room นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีระบบสระว่ายน้ำเป็นสระเกลือนะครับแล้วก็มี gym room นะครับแล้วก็มี sky lounge ด้วยนะครับข้อสี่นะครับที่โครงการนี้นะครับให้กล้อง ซี ซี ที วี นะครับรอบโครงการถึง สามสิบแปด ตัวเลยนะครับแล้วก็มีแถมกล้องวงจรปิดให้ที่บ้านด้วยนะครับรอบตัวบ้านเลยนะครับเห็นไหมครับว่าโครงการนี้ใส่ใจถึงเรื่องของความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยนะครับหรือว่าลูกค้าทุกคนเลยนะครับข้อห้านะครับที่โครงการนี้นะครับทุกแบบบ้านนะครับทุก type นะครับออกแบบให้มี automatic garage แบบนี้นะครับถ้าใครดูหนังฝรั่งนะครับทุกบ้านมันก็จะมีประตูที่เลื่อนมาแบบนี้ครับอันนี้คือ auto garage นะครับเขาก็จะมีไฟรองรับไว้ให้นะครับแต่บ้านเนี่ยออกแบบให้ติดตั้งได้นะครับแต่รู้สึกจะไม่ได้แถมนะครับข้อหกเลยนะครับทาง เอส ซี เอส นะครับ ให้ double gate นะครับหลายๆโครงการแบบนี้เลยครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นจุดแข็งของโครงการนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกบ้านเลยนะครับที่นี่นะครับก็จะมีอยู่สอง gate นะครับอันนี้ก็จะเป็น gate แรกนะครับคอยรับบัตรนะครับแล้วก็แจ้งว่าจะไปบ้านหลังไหนนะครับแล้วก็จะมี gate ด้านในอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็น gate ที่สองครับหรือเป็นป้อมที่สองนะครับที่ไว้คัดกรองคนที่จะเข้าบ้านแล้วนะครับ ข้อเจ็ดนะครับโครงการนี้นะครับให้โซลาร์เซลล์มาด้วยนะครับขนาดสามกิโลวัตต์นะครับขนาดสามกิโลวัตต์ก็คือมันจะลดค่าไฟได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึงประมาณ สองพัน บาทนะครับเท่ากับการเปิดแอร์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไฟแสงสว่างทั้งบ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสามารถลดคาร์บอนได้สองตันนะครับต่อปีนะครับแล้วก็เท่ากับการปลูกต้นไม้หนึ่งต้นเลยนะครับระบบโซลาร์ของที่โครงการให้นะครับก็เป็นระบบ on grid นะครับก็จะไม่มีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็รับแสงแดดอย่างเดียวนะครับเป็นระบบ string inverter นะครับก็จะมีอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่งนะครับที่แปลงไฟนะครับแล้วก็ไปใช้ในบ้านนะครับข้อแปดนะครับทาง เอส ซี Asset นะครับมีแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่าแอปบ้านรู้ใจนะครับตัวแอปตัวนี้นะครับก็สามารถเปิดปิดไฟได้นะครับออนไลน์เลยนะครับแล้วก็สามารถสแตมป์คนเข้าออกได้ครับเวลามีรถเข้ามามีเพื่อนมาติดต่อเงี้ยสามารถสแตมป์ผ่านทางมือถือได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับตัวแอปตัวนี้นะครับก็จะพ่วงกับระบบไอตัวกรองอากาศด้วยนะครับเช็คว่าอากาศในห้องนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอากาศดีไหมมีฝุ่นไหมนะครับแล้วสุดท้ายนะครับตัวแอปตัวนี้นะครับลิงก์กับตัวระบบโซล่าด้วยนะครับว่าวันนี้บ้านหลังนี้ผลิตกำลังไฟได้เท่าไหร่ข้อเก้านะครับข้อนี้โคตรสำคัญเลยนะครับเพราะอะไรหรือเปล่าครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับที่กรุงเทพนะครับฝุ่นมันเยอะมากๆเลยนะครับมลพิษเยอะมากๆแล้วบ้านหลังนี้นะครับโครงการนะครับเขาให้ระบบ Active Air Quality มานะครับก็คือเขาจะดูดอากาศจากภายนอกนะครับแล้วเข้ามากรองนะครับแล้วก็ปล่อยอากาศดีๆเข้าในบ้านเลยครับเพราะงั้นในบ้านทุกห้องนะครับก็จะมีแต่อากาศดีๆเลยนะครับข้อนี้เลยเป็นข้อที่ตอนนี้ผมว่าเจ๋งที่สุดเลยนะครับข้อสิบนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า คนที่มาซื้อโครงการบ้านนี้นะครับต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเลยนะครับเพราะงั้นบ้านเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงความสำเร็จของตัวตนของคนนั้นๆนะครับแล้วที่สำคัญนะครับที่เนี่ยมี หกสิบสี่ หลังนะครับแสดงว่าคนที่มาอยู่ที่เนี่ยหกสิบสี่ ครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีคุณภาพนะครับเป็นครอบครัวที่มั่งคั่งนะครับเราก็จะมี community ดีๆนะครับในหมู่บ้านนี้เลยนะครับแสดงว่านอกจากบ้านที่บ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับแล้วก็ยังมีเพื่อนบ้านที่น่ารักแล้วก็มีคุณภาพด้วยครับ